ลองชิมสักหนึ่งคำนะครับ รูดออกกันหมดเลยครับ แกงของเขาเนี่ย เผ็ดสะใจมากทุกคน ตอนนี้ผมต้มประมาณ 20 นาทีนะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาไว้ผัดพริกแกงต่อนะครับ เพื่อนๆชอบให้มันยุ่ยกว่านี้ก็เอาให้มันยุ่ยกว่านี้ได้ครับ แต่เดี๋ยวตอนผัดพริกแกงเนี่ย ผมจะเคี่ยวอีกรอบนึงนะทุกคน มันได้มีน้ำแกงซึมเข้าไปในตัว ไก่เรานะครับ ใช้ไฟไม่ต้องแรงมากทุกคน ไฟอ่อนๆก่อนครับ เราจะรวนเครื่องแกงแล้วก่อนนะครับ ผมจะใส่ตัวน้ำมันไปนิดนึงนะครับ ตัวไก่ที่เราเอา ไปรวนไว้นะทุกคน ไม่ไปรวนเลยไปต้มไว้นะครับ 20 นาทีแล้วนะครับ มันก็จะเอามาผัดง่ายนะครับ มันจะยุ่ยง่ายนะครับ ตัวตีนไก่เรา ผมก็จะใส่ตัว เครื่องแกงครับ วันนี้ผมเลือกใช้เป็นตัวเครื่องแกงใต้นะทุกคน มันก็จะมีรสชาติ ความหอมความเผ็ดไปอีกแบบนึงนะครับ เพื่อนๆไม่มีแกงใต้ใช้เป็นตัว พริกแกงธรรมดาเราก็ได้ครับ แล้วก็ค่อยๆรวนให้ตัวเครื่องแกงเราหอมเลยนะครับ เมนูนี้อีกแล้วครับ ปรุงไม่เยอะทุกคน เคี่ยวให้ตัวเครื่องแกงเรา หอมเลยนะครับ เดี๋ยวจะใส่ตัว ตีนไก่เราไปทุกคน แล้วก็ปรุงรสชาติครับ เครื่องแกงเราเริ่มหอมได้ที่แล้วทุกคน เดี๋ยวเราเติมน้ำซุปไปนิดนึงครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำซุป จากตัวที่ผม ต้มไก่ไว้นะครับ ก็จะใส่ ข่าตะไคร้ ใบมะกรูดทุกคน กันกระทะมันจะไหม้นะครับ รวนให้ตัว เครื่องแกงเราแตกดีเลยครับ ต่อไปผมจะตามด้วยตัว ตีนไก่ที่เรา ต้มไปแล้วนะครับ ใส่แล้วก็คลุกเคล้าทุกคน ให้ตัวเครื่องแกงมันเข้า กันกับตัว ตีนไก่เรานะครับ จริงๆเมนูนี้เพื่อนๆไม่ต้องเอาไปลวกก่อนก็ได้นะครับ ผัดไปเลยแล้วก็ใส่น้ำไปเรื่อยๆค่อยๆตุ๋นให้มันยุ่ยนะครับ แต่วันนี้ผมจะเอาไปต้มก่อน แล้วก็ เอามาผัดนะทุกคนมันก็จะไวนะครับเราจะผัดแค่ประมาณอีกแค่10นาทีนะเคี่ยวต่ออีกแค่10นาทีก็พอละ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเอา ตีนไก่ที่ยังไม่ได้ ต้มมา ผัดเนี่ยเราก็จะใช้เวลาผัดนานนิดนึงนะเพราะว่าเราต้องรอให้ตัว เนื้อมันยุ่ยนะทุกคน กลิ่นหอมแล้วนะ ต่อไปเราก็ใส่น้ำเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวน้ำซุปที่ มันเหลือนะผมก็ ตักแยกไว้ ใส่น้ำไปแล้วเราก็ จะมาปรุงรสชาติกันนะทุกคน เพื่อนๆสามารถใช้เป็นตัวน้ำเปล่าก็ได้นะครับ แต่ผมจะใช้ตัวน้ำซุปที่มันเหลือมาเลยนะครับมันก็จะมีความเค็มด้วยเพราะว่าผมใส่ตัวเกลือตอนที่เราเอาไปต้มทีแรกนะทุกคน เดี๋ยวมาลองชิมน้ำแกงแล้วก่อนนะครับว่ารสชาติเครื่องแกงเขาจะเป็นแบบไหน หอมเครื่องแกงใต้ทุกคน มีความเผ็ดร้อนนิดๆนะครับ เดี๋ยวผมปรุงรสชาติด้วย ตัว น้ำตาลมะพร้าวนะสักนิดนึงนะทุกคน เพื่อนๆไม่ทานหวานไม่ต้องใส่อะไรนะผมตัด เพิ่มความกลมกล่อมเฉยๆนะครับ ต่อไปก็จะเป็น รสดีนะครับ ไม่ให้รสดีดิผงชูรสครับทุกคน แล้วก็จะเคี่ยวต่อให้น้ำมันงวดอีกสักนิดนึงครับ หลายคนกลัวว่า ตัวตีนไก่จะไม่เปื่อยไม่ยุ่ยนะครับเอาไปต้มก่อน20นาทีแล้วก็มาผัดอีกประมาณ10นาทีนี่สุกแน่ทุกคน เรื่องน้ำเนี่ยเพื่อนสามารถ เติมได้ตามที่เราชอบเลยนะครับ รสชาติก็ ปรุงตามที่เราต้องการนะทุกคน เดี๋ยวคลุกเคล้าให้ตัวส่วนผสมเข้ากันนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองชิมรสชาติทุกคน ตอนนี้เราเคี่ยวมาประมาณ5นาทีนะครับแล้วก็พลิกซ้ายพลิกขวาทุกคนใช้ไฟ ค่อนข้างอ่อนครับไม่ต้องแรงมากทุกคนเราจะตุ๋นให้ตัว เนื้อ น้ำแกงของเราเนี่ยซึมไปในตัวเนื้อไก่ของเรานะครับ แต่ที่เราปรุงรสชาติเรียบร้อยแล้วเราก็ มาลองชิมอีกสักนิดนึงครับเพราะว่าน้ำมันจะงวดลงเรื่อยๆนะคน ตอนที่เราต้มเราใส่เกลือแล้วนะครับตอนปรุงเราก็ ใส่แค่ตัวน้ำตาลน้ำซุปเนี่ยที่ผมต้มเนี่ยผมเอามาเทใส่เคี่ยวด้วยมันก็จะมีความเค็มอยู่แล้วทุกคน ได้เรื่องอยู่นะทุกคน ผมจะเพิ่มความหอมจากตัว น้ำปลานิดนึงนะครับเค็มแล้วแหละครับทุกคน ขยำข้าวนี่อร่อยมากครับเมนูนี้ เดี๋ยวน้ำมันจะแห้งไปเรื่อยๆนะครับ แล้วตัวรสชาติมันจะเข้มข้นขึ้นนะทุกคนตอนเราปรุงแรกๆเราก็ อย่าเพิ่งไป ใส่ตัวเครื่องปรุงเราเยอะนะครับเผื่อไว้เวลาน้ำมันงวดลงด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะเคี่ยวต่ออีก5นาทีนะครับ ผมจะประมาณนี้ทุกคน เคี่ยวต่ออีก5นาทีนะครับ กำลังยุ่ยได้ที่นะครับเพื่อนๆชอบกรึบกว่านี้ก็ไม่ต้องเคี่ยวนานขนาดนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเราต้มมาแล้ว20นาทีนะครับ กับตัว ตีนไก่ของเราประมาณ700กรัมนะครับเครื่องแกงวันนี้ผมใช้ประมาณ3ขีดนะเป็นเครื่องแกงใต้ มันจะมีความเผ็ดหอมอยู่แล้วนะครับ ต่อไปผมจะตามด้วยตัวพริกนะครับ แล้วก็ ปิดท้ายด้วยตัวใบมะกรูดนะทุกคน ย้ำกันอีกทีนะครับเครื่องแกงมีความเค็มอยู่แล้ว แล้วตอนที่เราต้ม ตีนไก่เนี่ยเราก็ใส่เกลือไปแล้วนะครับแล้วผมเอาน้ำซุปเนี่ยมาใส่ตอนผัดอีกรอบนึงผมก็เพิ่มแค่น้ำปลาไปนิดเดียวนะทุกคนที่เหลือก็ตัดรสชาติด้วยตัวน้ำตาลนะครับ มันก็จะมีความกลมกล่อมกำลังดีนะแต่ส่วนเรื่องความเผ็ดความเค็มความหวานเนี่ย เพื่อนๆ สามารถปรุงได้ตามที่เราชอบเลยนะครับ มันจะออกมาน้ำขลุกขลิกหนืดๆประมาณนี้ทุกคน ไปครับเดี๋ยวไปจัดเติมจานครับไปลองชิมกันดูก่อน ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน แกงคั่ว ตีนไก่นะครับหรือว่าเพื่อนๆจะเรียกว่าแกงกุกกิก ตีนไก่ก็ได้นะครับ ผมเอาตัว ตีนไก่เราเนี่ยไปต้มก่อน20นาทีนะครับ แล้วก็เอามาผัดต่ออีก10นาทีทุกคน เดี๋ยวจะมาดูเลยเพื่อนๆนี่ มันยุ่ยหมดแล้วนะครับ นี่ครับ ลองชิมสักหนึ่งคำนะครับ รูดออกกันหมดเลยครับ ตัวเครื่องแกงของเขาเนี่ย เผ็ดสะใจมากทุกคน เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับที่ทำง่ายๆ ถ้าเพื่อนๆไม่มีเครื่องแกงใต้เนี่ย เราสามารถใช้เป็นตัว เครื่องแกงของเราปกติก็ได้นะครับ แต่วันนี้ในตู้มันมีพริกแกงใต้เหลือผมเลยเอามาทำกับเมนู ตีนไก่อันนี้ดูครับ ต้มไปก่อน 20 นาที แล้วก็ มาผัด พริกแกงแล้วก็ใส่ตัว ตีนไก่เราไปนะคนแล้วก็ปรุงรสชาติตามเราชอบนะครับ อันดับแรกนะครับ ตอนที่เพื่อนปรุงนะครับ อย่าเพิ่งไปปรุงเยอะนะครับ เพราะว่าเวลาน้ำมันจะงวด น้ำใจแห้งลงมาเนี่ยรสชาติความเค็มความเผ็ดความหวานเนี่ยมันจะออกมาเรื่อยๆทุกคน โอ้ต้องไปตักข้าวแล้ววันนี้ครับเดี๋ยวผมต้อง ขอตัวไป ทานข้าวต่อนะทุกคน ถ้าเพื่อนๆชอบนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ